สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นดาวโจนส์เช้าก็คือเลขจากต่างประเทศนะครับจะมีให้ชมทุกๆทุกๆทุกๆวันทุกๆคืนนะครับออกเวลาตีสี่นะ ตีสี่ ตีสี่นะครับของทุกวันทุกวันครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเอามาจดเอานะครับจดเอานะครับตามนี้เลยนะครับ วันที่ยี่สิบแปดนะตีสี่นะครับวันที่ยี่สิบแปดนะเป็นเช้าวันศุกร์นะเช้าวันศุกร์ ดาวโจนส์เช้าหกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดนะ หกกับเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ แปดเก้าเก้าแปดแปดศูนย์ศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปดแปดสามสามแปดนะครับ เอาไม่ใช่หกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกหกสามสามหกนะครับ ส่วนชุดวินนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับหกเจ็ดนะหกเจ็ด รูดวิ่งเน้นที่ เจ็ดนะ เน้นที่เจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับ เน้นที่เจ็ด อ่า ครับ โอเคนะ เจ็ดพันนะ อ่า เน้นที่เจ็ดนะครับ ใครไม่เข้าใจอะไรให้ศึกษาดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงทุนนะเงินนะครับเงินนะ หายไปแล้วหายไปเลยนะอืม เปิดโอกาสเอากลับคืนเนี่ยก็ <coughs> ยากอยู่ประมาณนี้ครับ เจ็บปวดนะ <laughs> เสียดาย มีแต่เราอยากได้ของเขาอ่ะ <laughs> มีแต่เราอยากได้ของเขาเขาก็อยากได้ของเราเหมือนกันนะแต่ของเขามีเปรียบได้เปรียบกว่านะ ของเขา เรามีโอกาสแค่ประตูเดียวนะอืม สองตัวร้อยชุดอ่ะ เอาแค่ชุดเดียวอ่ะอของเขาเต็มเก้าสิบเก้าเลยเราชุดเดียวได้เปรียบเสียเปรียบกันมากเลยประมาณนี้นะครับ ทางที่ดีเราต้องเล่นหลายๆชุดกันกันไว้นะครับประมาณนี้นะครับอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเจ็ดพันอยู่นะครับประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ